วันนี้ให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้สาธุบอกอย่างนี้นะเพียงนะคะ ลองไปใช้คำพูดของครูได้ ใครที่ยังเจอวังวนในเรื่องของการเป็นหนี้ทุกอกทุกใจนะคะอธิษฐานจิตทุกครั้ง ให้เลิกใช้คำนี้ไปเลย ให้เลิกใช้คำนี้ไปเลยนะคะแล้วให้เปลี่ยนมาใช้ว่าวันนี้ให้ลูกมีกินมีใช้มั่งคั่งเหลือเฟือ สาธุ เปลี่ยนมาเป็นคำนี้นะเพราะว่าเราขอปลดหนี้มาหลายปีแล้วนะคะเราก็ได้แค่ปลดหนี้ก้อนเก่าเดี๋ยวหนี้ก้อนใหม่ก็มา มันเป็นวัฏจักรที่เรามีความเชื่อแบบเก่าแบบดั้งเดิมให้เราเปลี่ยนใหม่นะคะให้เหลือกินเหลือใช้ตลอดชีวิตนี้เลยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ โอเคไหม ใช้ได้นะกับทุกคนเลยนะคะไม่ต้องเอาแค่ปลดหนี้ศักยภาพของคุณมันมีมากกว่านั้นเยอะ คุณแค่ไม่ได้เอามันออกมาใช้คุณแค่ไม่ได้ทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะคะอย่าไปเชื่อใครนะว่าหน้าบุญเรามีแค่นี้ ดวงเรามีแค่นี้อย่าให้ใครมันมาชี้หน้าว่าเราว่ามีแค่นี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องเราไม่เชื่อสักอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณเจอวิกฤตทางด้านการเงินวิกฤตทั้งชีวิตของคุณเนี่ย เพราะว่าใจคุณมันไม่สู้นะคะใจคุณมันไม่กล้าใจคุณมันยอมรับตัวคุณเอง มันเชื่อในคำพล่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยชีวิตเรามันแย่ว่ะ อับจนว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เราเชื่อในสิ่งที่เขามายัดใส่ให้เราเป็นนะคะแต่ต่อไปนี้คุณรู้ความลับคุณรู้ทางลัด คุณแค่จัดระเบียบความคิดใหม่ความเชื่อใหม่เอาของดีๆเอาของสวยๆงามๆเข้าไปใส่เอากองเงินกองทองเข้าไปใส่เอาความมั่งคั่งเอาความร่ำรวยเข้าไปใส่ ชีวิตเราเปลี่ยนได้ทุกคนนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเชื่อแบบเก่า มันล้าหลังแล้ว มันล้าหลังนะคะเชื่อแบบใหม่ทำแบบใหม่ ไม่ต้องไปพยายามให้ใครเชื่อเหมือนเราเราแค่เชื่อใจตัวเราเองพอนะคะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ลูกเหลือกินเหลือใช้ตลอดกาลค่ะ สุดยอดนะคะสุดยอดมากนะคะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดดึงดูดเงินล้านดึงดูดพันล้านแสนล้านอยากได้เท่าไหร่ก็พูดนะคะ ทุกอย่างมันมีมูลค่าในตัวของมันและมันมีพลังงานที่เกิดขึ้นทุกวินาที ทำไมคุณเชื่อว่าคุณเป็นหนี้แล้วทำไมคุณเชื่อว่าคุณไม่มีเงินทำไมคุณเชื่อว่าคุณติด